ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายาม ทำธุรกิจด้วยพลังจิตจักรวาลฮะเราพบกันอีกนะฮะตอนที่4นะฮะทุกคนติดตามได้นะวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการใช้พลังงานนะซึ่งเป็นเรื่องของพลังงานภายใน หรือจิตจักรวาลก็ว่าได้ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะฟังมาหลายศาสตร์นะศาสตร์ดึงดูดบ้างพลังงานนู่นนี่นั่นแต่ผมจะพูดให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจง่ายๆ ในวิธีหลักวิธีการคิดนั่นเอง คุณอาจจะอยู่กับความเชื่อเดิมๆนะครับความเชื่อเดิมๆคือเวลาคุณทำอะไรเนี่ยคุณจะต้องมีความรู้สึกเสมอว่าคุณต้องใช้ความพยายามนะเรื่องของชีวิต เรื่องของการงาน แม้แต่เรื่องความรัก คุณจะมีความรู้สึกเลยว่าฉันต้องพยายาม งานบางเรื่องเนี่ยกว่าที่คุณจะก้าวไปสู่ระดับท็อปหรือก้าวไปสู่ความเป็นผู้มีเงิน มีรายได้หลั่งไหลเข้ามา แล้วทำให้คุณกลายเป็นผู้ที่แบบมั่งคั่งมั่งมีได้ คุณจะพูดกับตัวเองเสมอว่าแหมมันยากมากเลยสำหรับตัวฉัน คิดแค่นี้คุณก็คิดผิดแล้วนะ แล้วคุณก็จะพยายามไปนึกถึงคำสอนเก่าๆหรือความเชื่อเก่าๆว่าคุณต้องพยายามให้มาก คุณต้องตรากตรำคุณต้องลงแรง คุณต้องเหนื่อยมากๆเลยนะ กับการที่คุณจะประสบความสำเร็จ หรือไปสู่จุดเป้าหมายที่คุณต้องการ ล้มเลิกความคิดนี้ก่อน ถ้านี่คือยุค 2023 ถ้าคุณได้ฟังอยู่ในยุคนี้นะฮะ นี่คือยุคที่เราจะต้องใช้พลังงานภายในของมนุษย์และของเรานี่แหละ มาเสกสรรปั้นแต่ง มันไม่ใช่เรื่องอภินิหารนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของพลังงาน เป็นหลักของพลังงานเท่านั้นเอง วันนี้นะครับคุณจะต้องกำหนดผู้รู้หลายคนนะฮะบนโซเชียล ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะรู้จัก ผมก็ฟังกูรูผู้รู้เหล่านั้นมา รวมทั้งการปฏิบัติที่เราได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมาแล้ว อยากจะบอกทุกคนว่าความคิดเก่าๆแบบนี้นะฮะมันเป็นความคิดที่เราอาจจะฟังมาแล้วทำให้เราเนี่ยมันอยู่กับที่นะครับ เราไม่สามารถที่จะผลักตัวเองขึ้นไปได้ เพราะเรายังมีความกังวลว่า ถ้าฉันไม่พยายามฉันจะไม่สำเร็จ วันนี้คิดใหม่นะครับ เมื่อคุณทำอะไรก็ตามฮะจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก เรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตมันดีขึ้น จงกำหนดด้วยตัวคุณเอง แต่การกำหนดด้วยตัวคุณเองคุณต้องฝึกฝนพอนะฮะฝึกฝนที่ให้ตัวเองเนี่ยมีพลังเชิงบวกให้มาก เข้าใจชีวิตให้มาก เข้าใจพลังเชิงบวก โดยไม่มีพลังเชิงลบมาทำลายความรู้สึกนั้นเลย เวลาคุณจะทำงานอะไรสักอย่าง คุณแน่วแน่พอหรือยังฮะ คุณคิดเริ่มต้นแบบไหน ถ้าคุณเริ่มต้นว่านี่แหละคือความสำเร็จของฉัน อย่างที่หลายคนเข้ามาที่ Droprich Application บางคนเข้ามาโอ้โหมันจะสำเร็จเหรอมันจะยากมันยากไปไหมแค่นี้ก็ผิดละนะคุณต้องใช้ความพยายามแน่นอนแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าโอ้นี่แหละคือทางของฉัน นี่คือจริตของฉัน ฉันสำเร็จที่นี่อย่างแน่นอน ฉันร่ำรวยจากที่นี่ ฉันมั่งคั่งจากที่นี่แน่นอน ลิขิตสิฮะ ลิขิตตัวคุณเองมันมีพลังมากเลยครับ